โอ้โห
ผมจะชนะพี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เป็นโจรผมต้องปล้นใจน้องเขาผมเลยต้องชนะ
โจรผมต้องปล้นใจน้องเขา
น่าเชื่อเลยนะครับว่าการที่ผมปรามาสเขาในการเป่ายิงฉุบไปก่อน3เป้าอ่ะมันจะไม่ช่วยอะไรผมเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในรอบที่2ในรายการช่วงของหลานมุกกับลุงใหม่นะครับ
Round two
แล้วผมขอพูดคำนี้แล้วกันสกรีนเท่ไหมถ้าผมชนะแล้วก็คำว่าสกรีนเท่ไหมจะมาอยู่ที่ช่องผมช่องเดียวแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบที่2แล้วกันครับ Let's go
เท่ไหม โอ้ แชมป์ KRK Channel
ครับผมหลานมุกกับลุงใหม่นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ย battle ก่อนอ่ะ
กระเชิญ ใช่
3เป้า3-0ครับเป็นไงครับแค่กึ่งเท่านั้น
โอเค บางทีอาจจะชนะผมแต่ว่าผมอาจจะชนะพริตตี้ก็ได้
คือโจทย์ของเราวันนี้แข่งขันโดยการไปเป่ายิงฉุบกับพริตตี้10 คนมานับรวมกันดู
ว่าแยกช่องลุงใหม่ก็คือจะเป็น
แข่งขันโดยการไปเป่ายิงฉุบกับพริตตี้10 คน
คลิปนี้นะครับ description ผมก็จะบอกแต้มว่าเท่าไหร่ให้น้องๆนะครับไปดูว่า
ครับ
channel ไหนได้เยอะกว่ากัน
Let's go ตอนนี้นะครับเราอยู่ในงานมอเตอร์โชว์แล้วครับหลังจากที่เราโดนปรามาสในครั้งแรกแหละครั้งเนี้ยผมจะเอาคืนแล้วผมจะเอาคำว่าสกรีนเท่มาอยู่ในรายการหลานมุกและลุงใหม่นะครับมาตามมา ตอนนี้ผมเจอเป้าหมายแล้ว
ฮะ
นะครับพี่ขอแข่งเป่ายิงฉุบได้ไหมครับ
ชนะได้อะไรอ่ะ
ชนะไม่ได้อะไรครับด้วยความภูมิใจไปแล้วกัน
อ้าว ชนะใคร
ชนะคนนี้แต่ต้องแพ้พี่
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> มันช่องผม
ใช่
ผมขอแก้ตัวได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
แพ้แล้วแพ้เลย
ใช่พี่
โอ้โห
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์
ก็จับมือพี่
เฮ้ยอะไรครับ
มา
พี่ออกอะไรครับ
ผมขอให้แพ้ขอให้แพ้
1 2 3 1 2 3 1 2 3เฮ้ยพี่คนจริงใช่
ค้อนไป
ทำไมไม่คอนนะ
ไกล ไม่กะว่าจะออกค้อนสองครั้งไอ้ครั้งเดียวแล้วจะต่อเลยจะเสือกค้อนสองครั้งไงเราเลยต้องเปลี่ยนพอเปลี่ยนเรามีวิธีการเรียนกระเป๋ายิงฉุบด้วยนะลองไปเรียนดูสอนเรื่องแบบประมาณว่าเหมือนว่าเราจะออกอะไรเราเดาใจแค่ในเสี้ยววิอ่ะแล้วมันจะ
ใช่ ใช่แต่ผมรู้ทันไง ใช่ผมรู้ทัน
อ๋อ
ถูกอ่ะถูกอะไรเงี้ย
ก็จะมีแบบมุมมองด้วยนะพี่ว่าออกอะไรกันไกลใช่ฮะ
ข้อมืออะไรเงี้ยเหรอ
โอ้โหแต่แล้วนี่กลายมาเจอวิธีการเล่นเป่าฉุบที่ดูแบบ
ปรมาจารย์ไป
นะครับ ไม่เป็นไรครับใน
ใช่ครับ ก็
บูธแรกผมก็แพ้แล้วนะน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเพียวค่ะ
ครับผม
น้องเพียวนะครับ
ที่เดียวด้วย
น้องเพียวนะครับน้องเพียวนะครับไงก็ขอบคุณมาก
ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับไปหาคนต่อไป
หาใครครับ
หาพริตตี้คนต่อไปครับตอนนี้1คนแล้วนะครับผมคะแนน0-1โอเคครับตอนนี้เรามาถึงคนที่2แล้วนะครับ
คน
ชื่อแววค่ะ ทาทาค่ะ
ถูนะครับ
ทาทายัง
ต้องทำคะแนนตีตื้นให้ได้นะครับ
ใช่ครับ
ผมจะเป่ายิงฉุบก่อนนะครับคุณ KRK ครับเอามาครับน้องแวงครับ
ยันยียาว
ยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงชุบ
ฉุบ
ยิงชุบ
ฉุบ
พี่
ตามข้อตกลงครับน้องเขาต้องตบหัวนะครับตบที่หัวใจครับ
โอ้
โอ้ย
ย
พี่ครับพี่ออกอะไรพี่ออกกันใจผมรักที่ตายเลยอ่ะ
กันไกล ขอตังค์แทนได้ปะ
พี่
อะไรนะ
ขอตังค์แทนได้ปะหิว
ตามนั้นนะฮะคือถ้าผมชนะลุงได้นี่เก่งมาก
ครับ
เรียกลุงเลยเหรอสงสารเนาะหน้ายังตึงอยู่เลย
อายุ โอ้ขอบคุณเอ๊ะนี่ประชดเลยอะไร
ไม่หน้าตึงจริงๆอันนี้พูด
อ๋อ
อย่าโกงอย่าโกง
ยันยี
พี่ออกอะไรนะ
โอ๊ย เอามันไปเก็บทีสิ
กันใจ กันใจนะโอเคมาพี่
ยันยียาวปากกระเป๋ายิงฉุบได้
อย่ามากระเป๋ายิงชุบ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน้องหลอกคืน
ไม่มีความซื่อสัตย์ในหมู่โจร
โคตรอะ โจรได้ไงเนี่ยสวยขนาดนี้
เป็นโจรสิโจรปล้นใจ
โอ้
โอ้โหไงตามมุกทันนี่ไงอึ้งดิโอ้โหสกินเทขอบคุณน้องแววมากค่ะตอนนี้เราถึงคนที่3นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โบ๊ท
ยอดโอ้คิดได้ไง
อ๋อมิลาดออดิโอค่ะ
อยู่กับน้อง
เย
อุ้มบุญค่ะ
้
น้องอุ้มบุญนะครับตอนนี้นะครับคะแนนผมยังตามอยู่นะครับ0-1แข่งไปแล้ว2 แต่คราวนี้ผมต้องตีตื้นกลับมาให้ได้
ใช่
เอาละเล่น
ไม่มีสิ
โอเคนะ
ยันยินยาวปากกระเป๋ายิงฉุบโอ้ยเป็นไงล่ะ
อ้าว
โอ้โห
ทำไมแพ้
เดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้2 1 1 1 1 1 1 เอาละครับโอ้โหน้องอุ้มบุญจะว่าไง
1-1ครับ 1-1ใช่ ยอด
ไม่เป็นไรสู้ตายรอบหน้าเอาใหม่ค่ะ
ต่อไปเจอกับ KRK นะครับ
โอเค ตามผมแล้วนะ
โอเค
ออกอะไรครับ
ไม่บอก
บอกนิดนึง
ไม่บอก
โอ้สงกรานต์นี้คนไทยด้วยกัน
ไม่บอกเราใจดำเป็นผู้หญิงใจ
ใจดำด้วยโอเคพี่มา
เอาละครับ
ผมออกกระดาษ
ออกกันนะ
จริงเปล่า
สาบาน
โอเค
สามบาท
ใช่
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยนะโดนหลอกมาหลายรอบมาก
แปลว่าโดนผู้ชายหลอกอะไรครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
1 2 3
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ชนะครับ
ชนะแล้ว
น้องอ้วอ้าวเนี่ยครับตอนนี้คะแนนก็เลย 1-1นะครับ
เลย หนึ่งครับ
คนที่4นะครับอยู่กับน้อง
น้องพวงชนค่
ปวง
ปวง
ะ
ชนนะครับปวงชน
ชนปวงชน
ใช่ค่ะ ปวงชนค่ะ
ไม่ใช่มวลชน
ปวงชน
ปวงชนนะครับเราจะมาแข่งไปฉุบคนที่4นะครับเองต้องแพ้พี่ละกัน
ปวงชน ใช่
พี่หรอยังไม่ได้แข่งเลยอ่ะ
แข่งเกาะแพ้เลยละกันพี่ขอ
ไม่ได้
อะไรเนี่ย
มันไม่ได้พี่
เพราะไม่งั้นพี่จะแพ้
ดีแล้วล่ะ แพ้ดีแล้ว
เรารู้จักกันมานานเรารู้จักกันมานาน
ใช่ค่ะ นานแล้วไงเพิ่งรู้จักใหม่ให้ความสำคัญมากกว่า
ก็เลย
ยันยิงชุบ
อันนี้
เอ้ยอันนี้จริงตามผมละ
สุดยอด อ้าว
มา
มา
พี่ต้องแพ้ผม
ชุบ เหมือนเดิมตายเหมือนเดิม
ขอบคุณน้องปวงชนมากนะครับเรารู้จักกันแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับ
แล้วมาเป่ากันเองค่ะ
ไงก็ขอบคุณน้องปวงชนมากครับโอเคครับตอนนี้คะแนนเท่าไหร่แล้วครับ
สองเท่า
2 เท่า
ใช่
ตอนนี้2 เท่าแข่งไปแล้ว
สี่รอบ
4 รอบนะครับ2 เท่า4 รอบนะครับเดี๋ยวเราติดตามต่อไปว่า ลุงใหม่กับ KRK ใครจะชนะยอมแพ้พี่แล้วกันนะจ๊ะได้ละ ทำคะแนนเท่ากันอยู่ 2-2 นะครับผมต้องเอาคำว่าสกินเฮ่มาอยู่ในการช่องผมได้ตอนนี้ผมอยู่กับน้อง
2-2
แบมค่ะ
อะไรนะครับ
แบมค่ะ
น้องแบมแบมนะครับผมชื่อ
ไม่ชื่อพี่แบม
ไม่ใหม่
ไม่ใหม่
ไม่ใหม่ไม่ใหม่ไม่ใหม่กับแบมแบมน่ารักเท่ากันหน้าตาใกล้เคียงกันเลย โอเค1 2 3เป็นไงล่ะ
เฮ้ยพี่ได้ไงอะ
ก็บอกแล้วไงว่าเกิดมาเพื่อตัดหัวใจผู้หญิง
เก็บก่อน
พี่ เดี๋ยวทุบ
หน้าตาไม่หล่อเลยแต่กล้าพูด
ผมดูผม
น้องแบมแบบสู้ๆนะจ๊ะพี่ต้องการให้น้องแบมแบบชนะ
มาพี่
อ่ะนับหนึ่งไม่บอกดิ
พี่จะออกอะไร ผมออกค้อน
มาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรวะ
แปลว่าคุณแพ้คุณสวย
โอ้
โอ้โหเราขอบคุณน้องแบมแบมมากเลยครับที่ช่วยทำให้พี่ชนะในครั้งนี้ขอบคุณมากครับวันนี้นะครับอย่าเพิ่งไปขออวยตัวเองหน่อย บอกแล้วนะครับผมเกิดมาเพื่อตัดหัวใจผู้หญิงส่วนคนนี้เกิดมาเพื่อโดนผู้หญิง
ตัดหัวใจผู้หญิง พี่ชอบเขาหรือเปล่า
ตรงนี้ต้องตัดเลย
ตรงนี้ต้องตัดเลย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องพริตตี้คนที่6แล้วเราอยู่กับน้องอะไรครับ
จิกิค่ะ
น้องจิกกี้ต้องจิกกี้อยู่บูธ
ไดเนสค่ะ
โอเคครับเราจะกลับมาเป่ายิงฉุบนะครับวันนี้น้องจิ๊กกีต้องแพ้พี่นะพี่ขอร้องได้เปล่า
ไม่ได้
ขอร้องด้วย
พี่ขอร้อง
ทำไมต้องขอร้องอ่ะ
พี่อยากชนะมันหน้าตาไม่น่าชนะ
ทำไมที่ผ่านมาชนะตลอดใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่ะ โอเค
ไม่ได้นะ
งั้นเดี๋ยวเราลงเลยแล้วกัน นะครับ1 2อ้าวชนะนะครับ
กระดาษทำไมอ่ะโอ้
ก็ต้องมีอย่างนี้กันบ้างครับ
แย่ไง
มา
โอ้โหโหดมากมา
มาด้วย มาพี่ออกอะไร
กระดาษ
กระดาษ
ออกอะไร
กระดาษ
โอเคเรามาดูกันเรามาดูกันเรามาดูกัน
ดูครับ
จิกกี้ช่วยพี่ด้วยนะ
เดี๋ยวพี่
เห็นปะ เห็นปะ
เห็น
เห็นปะ
เอา ขี้โกงอ่ะขอบคุณน้องจิกกี้มากครับ
ไม่หรอกอยากให้กี่จับ
อะไรนะ
อยากให้กี่จับมือ
อ๋อ เออจับพี่มั่งดิ แก่แล้วก็จับได้นะดูดิต่างกันมากเลยโอเคขอบคุณน้องจิกกี้มากครับสวัสดีครับคุณอะไรครับ
ยามาฮ่าค่ะ
ไม่เขาบอกว่าคือเราต้องมา6พี่อย่ามา5ถูกไหมครับ
อึ้งเลย
ไปเล่นตรงโน้นค่ะ
อะไรครับเราอยู่กับน้อง
โอ้โดนไล่
แตก 1 2 3
เฮ้ย ได้ไงวะพี่
ก็แพ้ไง
เฮ้ย
ชนะเราได้อะไรอ่ะ
ใจไปแล้วกัน
ได้ใจโอ้เดี๋ยว หมดขึ้นหมดขึ้น
อ่ะ เหมือนกัน
หมดขึ้นแล้วอะไร
เอ้าถามอย่างนี้แล้วจะ
พี่ออกอะไรนี่ผมพูดจริงสาบาน
กรรไกร
กรรไกรผมออกกระดาษ
อ่ะโอเค
นี่พูดจริง
พูดจริงอ่ะ
จากใจเอารายการผมประเดิมเลยครับ
จากใจ
อ่ะ
1 2 3
อะไรครับ
อะไรครับ
อันนี้คือ ใครหลอก
ใครหลอก
ออกกระดาษ นะครับน้องแต๊กก็แพ้ไปนะครับโอ้ตายแล้วน้องแต๊กน่าสงสารมากเลยขอบคุณน้องแต๊กมากนะครับ
ใครหลอกครับ ครับผมโอ้โหก็ ครับผม โอ้
โอ้ตายแล้วครับน้องแต๊ก
เขาเชื่อเขาไม่เชื่อผมไง
ไม่เชื่อไม่เชื่อนะครับโอ้ตายแล้วพระเจ้าเถอะนี่ตอนนี้เท่าไหร่ละ
3
43 43โอ้โหตายแล้ว
4 3
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปที่บูธอื่นต่อครับ
จ้าไป let's go
บูธอะไรครับ
AP Honda ค่ะ
เฮ
อยู่กับน้องอยู่กับน้อง
้
นิดหน่อย
น้องนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยพี่นิดหน่อย
โอ้แต่ความสวยนี่ไม่นิดหน่อยนะครับความสวยนี่ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาแข่งขันเป่ายิงฉุบกับน้องกัน
สุดยอดสุดยอด ครับผม ใช่
ดูซิว่าใครจะชนะ
แน่นอนพี่
เริ่มจากผมก่อนแล้วกัน นะครับน้องนิดหน่อยครับเอานะ1 2อ้าวน้องนิดหน่อยแพ้เพราะผมชอบตัดหัวใจผู้หญิงไงคนสวยก็ต้องตัดอย่างนี้แหละเปล่า
เฮ้ย ค้อนผมบอกค้อนพี่ออกอะไร
ออกกรรไกร
ออกกรรไกร <laughs> ชนะแน่นอนลุงใหม่แพ้แน่นอน
โอเค
ครับผมมาผมปิดตาเลยเนี่ย
ปิดตาเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง โอ้โห เป็นไงล่ะครับน้องนิดหน่อยออกกระดาษครับ
เอากระดาษค่ะ
น้องนิดหน่อยเขาชอบหุ้มหัวใจผู้ชาย
หลอกหลอกหลอก
ออกเหรอ
ผมแพ้อีกแล้ว
ล่อหลอกล่อ
ใช่แพ้อีกแล้วโอ้โหน้องนิดหน่อยขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหน้องนิดหน่อยน่ารักมากนะเราก็ยังอยู่ที่บูธฮอนด้านะครับตอนนี้เราอยู่กับน้อง
นุดดีค่ะ
น้องนูดีนะครับ
รู้ดี
นูดีไม่ใช่นูเดิล
นุดดีนุดดี
นูดี้นูดี้น้องนูดี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแข่งไปสู่กับน้องนูดี้นะครับ
รู้ดีรู้ดี ใช่
ค่ะ
ยังไงน้องนูดี้แพ้พี่ด้วยนะพี่ขอร้องความ
คือผมจะชนะพี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ผมเป็นโจรผมต้องปล้นใจน้องเขาผมเลยต้องชนะ พรุ่งนี้ใหม่นะโจรปล้นใจโอเคมาแข่งกันเลยดีกว่าเอานะครับเอาแบบไหนดีหนึ่งสองสาม
ได้
เอานะหนึ่งสองสามอันไงล่ะบอกแล้วโจรปล้นใจตัดใจคนสวยตลอดหน้าตาไม่หล่อนะแต่ตัดใจตลอด
สอง
อ้าวจะว่าจะออก
เดี๋ยว นี่มีแบบนี้ด้วยจะบอกแอบบอกรัก
หนึ่งสองสาม
เอ้า
เอ้า
ชนะ น้องดูดี้ชนะครับตบมือให้น้องดูดี้หน่อยครับโอ้โหขอบคุณน้องดูดี้มากเลยนะครับทำให้ชีวิตของคนอายุเยอะมีความสุขนะครับก็ขอบคุณน้องดูดี้มากครับสวัสดีครับอีกรอบครับ สุดยอดแหละไม่อยากบอกเดี๋ยวตาสุดท้ายคำว่าสกินเทคจะตกอยู่ที่ผมหรือเปล่า
ไม่
โอ้
อยู่บูธฮอนด้าค่ะ
ได้อีกแล้ว
โอ้ได้อีกแล้วนะครับ
มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าค่ะ
เอามอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องทรายค่ะ
น้องทรายนะครับ
พี่ชาย
น้องทรายแต่เป็นพี่
เป็นพี่ผมไง
แต่หน้าเขาเด็กกว่าเอง อีกแบบไหนดีหนึ่งสองสามเนาะ
หนึ่งสอง
โอ้โหหนึ่งสอง
สองสาม
หนึ่งสอง
สาม
เป็นไงล่ะโจรปล้นใจแล้วครับ
แพ้อะ
โจรปล้นใจอีกแล้วตัดหัวใจน้องทรายบอกแล้วไงหน้าตาไม่หล่อแต่ตัดหัวใจผู้หญิงตลอดน้องทรายจัดการเลย
ออกอะไรฮะถามเลยถามเลยออกอะไร
ออกยัง
อีกทีความรักชนะทุกอย่าง โอ้โหเป็น
ออกกระดาษเถอะพี่
ให้พี่ออกกระดาษเหรอ
ใช่ผมจะได้ออกกรรไกร
ได้ตัดใจมั่ง
มา
โอเค
หนึ่งสองสามอะไรเนี่ยมันคืออะไรฮะ
หนึ่งสองสาม
คืออะไรครับคืออะไร
เออ นั่นสิคืออะไรอ่ะ
เอาหัวใจ
โอ้โหผ่านไปแล้วนะครับกับการแข่งขันในรอบของหลานมุกกับลุงใหม่เป็นไงผลการแข่งขัน
<coughs> ขอพูดเลยนะฮะว่าแพ้
อะไรครับเป็นไงล่ะครับแพ้นะครับหลานมุกกับลุงใหม่ชนะนะครับพวกเราสองคนที่บอกคำเดียวเลยว่าผมนี่เก่งมากๆ
ครับผม แต่ว่าต้องไปดูช่องผมก่อนนะว่าช่องผมชนะหรือเปล่า
ช่องอะไรครับ
KRK Chanel
โอ้โอเค Channel นะครับต้องกล่าวคำว่าราตรีสี่ตัวไม่ใช่ สกินเท